โอ้ยเป็นบาทนับนี่ก็ได้เรื่องสามสองหนึ่งมานะ
บ่คิดว่า
มาเป็นทายคอนเทนต์โอ้ย
ความสุข
นี่มันเป็นโบตรงนี้เนี่ย
สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
คือกันกับอีหยังว่า อีหยังอ่ะที่ที่เฮ็ดกับข้าวไหมหนังอีหยังก็หนังเกาหลีที่ทำกับข้าวไหมอีหยังก็แดจังกึมบ่
ไม่ได้อาจารย์ อืม ไม่ขันบ่ แต่ว่าสิย่างให้นี่
จอมนางแห่งวังหลวง
ไม่ได้เนาะ ลุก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 ขึ้นเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเปิดแฟลชก่อน
ผมผู้ใดหูจักคลินิกดีนะครับหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
เปิดเปิดเครื่องรีได้ปะ
ที่สุด
เอ้าเขาสิไปเห็นหยังกินบ่แล้ว
มีพ่อ
ฮะ
กาฬสินธุ์เขาไปยังตลาดบ่
แมน
มีเจ้า
เขาสิไปตลาด
แมน
สิไปย่างตลาดหรือสิไปย่างตลาด
คือเฮ็ดบาปผมแท้
ไปย่างตลาดอยู่ย่างตลาด
โอ้ โอ้ยท่านมาไทยอีหลาพอดีพี่น้องครับ บาสเหยียบจนจำเข็มจำจำจำเลยแม่เหยียบบ่ลงแม่ ว่าหันนี่
มาจากหนองเรือ
แม่นนะจะ
คนละโซนกันเลยเด้คนละฝั่งกันเลยเด้
เว้ยคนละฝากของขอนแก่น
เออ
นะครับ
สุดขอนแก่นทั้งบนกับสุดขอนแก่นทั้งนี้
แม่นครับ
หลายแถว
หลายแฮง
อาญาเลยแล้ว
เขามาหาอุ๋งอิ๋ง
เอามาเบิ่งอีกที่เพิ่งว่าโจ
สิลาพ่อโจ
พ่อครับ
คันคนมามากับบ่เบิงดอกกับบ่ถือ
เออ
พ่ออยู่เทิงฟ้า
ดอก
เออ
คนหลายจัง
สำบายดีบ่น้อ
เออ
หัวคนหลายจังมานวะเบิ่งมือมาฮอดแล้วบ่คืนพร้อม
เจ้าสิรู้บ่
ฉลาดคัก
ฉลาดคัก
ว่าลูกคนนี้
ไปยัง บ่บ่มีแล้วเสียบมีแต่หุ้นใดครับ
ผม
ฮอนด้า
หวังว่า
ต้องรัด
พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้
แล้วมันก็โยนลงไหมจอยบอก
ชุดมันหนักบ่
จอยลงบอก
ลูกชายคนนี้
ห้ากิโลได้ป่ะชุดเหนียว
คือ ดีเอ็น
เกินแล้ว
เอ ของพ่อ
ผมว่าเกินเพราะว่ามันมีซุ่มมันมีอันนี้
เนาะ เนาะ
พ่อครับ
ซุ่มเหล็กดิ
ซุ่ม แมนแมน
สุ่มเป็นโครง
ผมคิดฮอดพ่อครับ
เอ็นค่ะ
เอ็นเหรอ
ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่ สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำเช่นกันคือกันครับ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สาวเลือดนักสู้ที่บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าพอ ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ไหวไหมพี่แบงค์
พอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี กินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าสู้ ลมลุกทุกทางงานป
โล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 
นั่นละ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 
จนพอฟังฝัน หลังผ่านยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที เนี่ยบ่มีท้อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกลูก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกหมอลำมา ฮีโร่ที่ลูกหา
เอามีการวนแลกเกอร์อีกต่างหากอ่ะ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู
เคลือบแลกเกอร์อีก เคลือบแลกเกอร์ไม่ให้มัน
มาหอด
โดนไฟ
สิ่งที่อยู่เอ็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอย่ำใดพ่อ ดีเอ็นเอพ่อที่องค์กร ย่ำใดคือพ่อ สายเลือดนักสู้
ไปแล้วนะ
ก็ยังส่งจิตรอเลี้ยงทุกลมหายใจ
ยัง ที่แรกที่แรกกูว่าจะตัดแล้วมาเต้นล่ะแต่ว่ามันจืดแล้วมันเล่นจืดแล้ว
เป็น
เต้นก็ได้เพราะว่าร้อยวิวดอก
จังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของต้นฉบับไปแล้วหรอ
จากพ่อ
ต้นฉบับ
ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่
นอกจากปลาปลาเลยปลาหำ
จนพอจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกลูก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกหมอลำมา ฮีโร่ที่ลูกหา
ฝากพี่น้องครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู
ลงอีกแค่ สองเดือนก็กว่านี่ไหม
มา
แมนแมนแมน
ปลาคือไหวเนี่ย
อันนี้อันนี้สิกลางเดือนเมษาแล้ว
พ่อคงรับรู้
ผู้เดินทางได้ไหวปะ
ฮะ
ผู้ไปเห็นงานได้ไหวปะ
สายเลือดนักสู้
โอ้ยจำมาตื่นเกิดกับมืออื่นแล้วแม่
ของพ่อฝังอยู่ใน
ว่ายิ่งมือจี
ดีเอ็นเอ คิดฮอดพ่อเด
เบิ่งระบบเพลงนี่ไอ้ไอ้คลิปนี่
คิดฮอดทุ
เรื่องแล้ว
ผมเราหัวว่าสั่นเอาแต่หัวว่า
กลมหายใจ
จบไปสิ
บ่แม่นไม่บ่ดังแม่เขา
ที่พ่อวางไว้
ใส่บักเต็มที่ประกาศอย่างดีแม่ไม่บ่ดังเลย
เอา คนละคลิปกันคลิปนั่นดิ
นี่ไม่บ่ดังกระจบนี่แหละไม่บ่ดังเลยฟังดีๆ
เอาว่ะ
แม่น
ลูกชายคนนี้เห็นได้กับพ่อครับ
ครับ ไปแล้วพี่น้องครับ นี่ผมสิย่างลวงนี่อยู่เรื่อยไหม โอ้
มาหอดเส้นชัยเราพอบ่ได้อยู่นำ
โอ้ย
เป็นกำลังใจซอยลูก
เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าน้ำครับบรรยากาศด้านหน้าผสมปนเปกัน เดี๋ยวเสียนนท์กับในช่อง
คิดว่าพอที่ว่าตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงครับ
เสียนนท์นะครับพี่น้องครับ
ผมคิดว่าสาวน้อยแพงครับ สิมาหอดวันนี้ครับสี่สิบสองปีเต็มๆนะครับลมลุกคลุกคลาน ตัวสิมาหอดวันนี้เลยครับต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ
อันนี้เลยครับ ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ
ที่เคียงข้างซอยสนับสนุนมาตั้งแต่รุ่นพ่อผม
นะครับ
นะครับตั้งวงครับพอสงกรานต์อมงสาพร้อมครับแม่ผมครับแม่สุภาพครับ ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบอ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัย แล้วพ่อบอกอยู่ เสียงเสียงเสียง สมบัติดีครับพี่น้องซ้ำสูงพี่น้องกระนวลครับพี่น้องเชียงเงินพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ พ่อกันโดนครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
โอ้ ยอดครับพี่น้องครับ เอาอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ
เอ่อผู้ใดติดตามทางโซเชียลเนี่ย
สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ
พ่อเบิ้งเบิ้งอยู่ซุมือพ่ออยู่ซุมือพ่อน้องว่าได้เบิ้งนอนบ่หลับวันนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆ
คลายออกนะพี่น้องเด้อ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับผม
พอยังเงามือไม่ได้มานั่นมือแล้วนี่